กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันหน่อยครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง Purin XD เช่นเดิมครับ วันนี้เราจะมารีวิวกลองชุดของน้องเอ พามพาลามพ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 าม เริ่มต้นด้วย snare นะครับอันนี้เป็นไม้ที่เราเพิ่งทำเสร็จนะครับ ทำจากคุกกี้อาร์เซนอลแบบ กว้างนะครับกระเดื่อง ตัวเหยียบใช้กระเดื่องของจริงนะครับส่วนกระเดื่องนี้ทำมาจาก ของที่ ถังไว้ใส่ของนะครับ เสียงที่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ floor tom นะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเป็น ทอมหนึ่ง ทอมสอง คาเบลนะครับ ride นะครับ แล้วก็คา ไปฟังกันเลยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตั้ง กล้องกันครับ ต้องตั้งหันมาทางนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นมุมกระเดื่องนะครับ แป๊บนึงนะครับขอหามุมกระเดื่องให้ได้แล้วนะครับ ขอไปหาที่ตั้งกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเห็นนะครับ นี่ไงมุมกระเดื่อง ตรงนี้นะครับมุมกระเดื่อง ใช่จริงด้วย ทำไมมันตั้งไม่ค่อยได้นะครับ โอเคนะครับซึ่งปัญหาต่อไปคือผมไปตั้งมุมนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย